ลูกค้านะครับ จะซื้อของจาก คนดี คนดีเป็นยังไง
คนดีก็ดูดี
ข้อมูลจริงนะ
เออจริงใจ
มันอันนี้คือแบบทั่วๆไปแต่ถ้าเรามาดูนะครับคนดีอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนคิดไม่ถึงเลยนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นคนดีเนี่ย มันดียังไง คนดีอย่างแรกนะอันเนี้ย เรา อันเนี้ยคนอื่น
เราดีกว่าเขายังไง
นะ คน จะเห็น ว่าเป็นคนดี ต่อเมื่อ อะไรรู้ไหม ต่อเมื่อเป็นพวกเดียวกัน
อืม
เข้าใจไหม ยกตัวอย่างเช่นครูชอบ แมนยู ผมชอบลิเวอร์พูล อันนี้ผมว่าครูเริ่มไม่ดีนะ <laughs> ใช่ปะ หรือแม้กระทั่งการเมือง
อืมอืมอ๋อ
อ่ะ ครูชอบสีส้ม เดี๋ยวนี้สีอะไรไม่รู้ <laughs> ผมชอบสีน้ำเงินอย่างเงี้ย
อืม
ครูว่าครูคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วขายบ้านไม่รู้เรื่องตรงเนี้ยเราต้องดู
อืม
ว่า มันเป็นยังไงอย่างเช่นลูกค้าเมื่อวานใช่ไหมบอกว่าเขาซีเรียสเรื่องฮวงจุ้ย
อืมอืม
ซึ่งเรากับเรื่องฮวงจุ้ยมันคนละโลกกัน แต่อันแรกเลยก็คือไม่ขัดนะ
อืมไม่ขัด
อืม
ที่เมื่อกี้บอกไปแล้ว นะเพราะเราไม่ใช่พนักงานทำความสะอาด เราต้องดูว่าเขามาทางไหนแล้วเราก็ส่งไปอีกทีหนึ่ง อ้าวห้องน้ำมันหันไปทางหน้าบ้านเหรอครับ ผิดหลักฮวงจุ้ยเหรอครับ อ๋อสำหรับลุงผิดหลักฮวงจุ้ยใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย งั้นไปดูบ้านหลังอื่นไหมครับ หลังนั้นใหญ่กว่าห้องน้ำเพิ่มอีก2ห้อง ไม่ห้องน้ำไม่ผิดหลักฮวงจุ้ยเลยเราไม่ขัด
อืม
แล้วเราส่งต่อไปอีกอันนึงบ้านราคาสูงกว่าถ้าเกิดเขาจบได้ก็โอเค หรือไม่ก็โอเคถ้าคุณจองไหมผมทุบห้องน้ำทิ้งเลยก็ทำใหม่ให้เลยก็ได้
อืม
แค่ขยับอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องขัดแต่ว่าเห็นด้วยกับเขาเป็นพวกเดียวกันอ้าวเหรอครับโอ้ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
อืม
อ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้นะ การเป็นพวกเดียวกันก็หาตัวเชื่อมมา เมื่อ เรานะ เป็นพวกเดียวกันมากเท่าไหร่นะ คุณยิ่งเป็นคนดีมากขึ้นเท่านั้นนะ
อุ้ยไม่ง่ายเลยนะ
ใช่ไหม ง่าย
น่าเกลียด
ลองแบบ เดินเดินมา อยากซื้อบ้านอะไรเงี้ยอันนี้ใช้ในศาสตร์การขายอย่างอื่นก็ได้นะแต่ตัวบ้านเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วมันขายยากกว่าขายน้ำไง
อืม
แต่การที่เป็นพวกเดียวกันนะคือเขาอาจจะไม่ซื้อบ้านเราแต่เขาก็อาจจะแนะนำให้คนอื่นซื้อบ้านเราก็ได้เพราะว่าเราเป็นคน
ดี
ดี อุ้ยใส่เสื้อสีเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยหรืออ้าวมีลูกเหมือนกันเหรอครับผมก็มีลูก2 คนอย่างเช่นเนี้ย มันจะเป็นตัวแบบ เหมือนสายใยเชื่อมกันเรื่อยๆ
ตัวเชื่อมหาความสัมพันธ์
อ้าว อุ้ยเป็นครูเหมือนกันเหรออ้าวเป็นครูเหมือนกันเลย เฮ้ยเคยสอนอยู่โรงเรียนเดียวกันเหรออ้าวเฮ้ยมีลูกเหมือนกันเหรออะไรเงี้ยมันจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆต่อให้เลวเลยนะ ต่อให้เลวเลย
ง่ายไปเจงต่อให้เลวก็เป็นคนดีได้เลยเหรอ
ใช่เราต่อให้เลวเลยอย่างเช่น บุหรี่สักมวนไหมครับอ้าวดีเลยครับ <laughs> ใช่ไหมอ่ะใช่ไหม เป็นอย่างนี้ใช่ไหม คือเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
อืม
คือเขาไม่มองว่าคุณจะติดยาเสพติดอะไรเฮ้ยวันนี้ ซัดเหล้ากันหน่อยไหมเนี่ยหลังจากคุยเนี่ยคุณเป็นคนดีขึ้นมาในสายตาเขาทันทีเลย
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าคุณผมไม่กินเหล้า
อืม
คุณมาชวนผมกินเหล้าผมไม่กินคุณนี่เริ่มไม่ดีแล้ว
ตาย
<laughs> นั่นแหละคือเราเอาตัวนี้เชื่อมก็ได้นะเป็นอะไรเป็นคนชลบุรีเหมือนกันเป็นคนกำแพงเพชรเหมือนกันอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้คนบ้านเดียวกันนี่โอ้ว่าวอีสานได้บ่เนี่ยเป็นคนดีขึ้นมาทันทีกินส้มตำเหมือนกันอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ได้
อืม
นะแล้วยิ่งขายแบบของแบบ ช่วยซื้อก็ได้ อันนี้เอาไปขายอย่างอื่นก็ได้นะแต่อสังหาจะยากนิดนึงคือฉันไม่ซื้อ
เขาคงไม่มาช่วยคุณซื้อ
ก็ไม่ช่วยคุณซื้อแต่ถ้าคุณขายน้ำหรือขายโดนัทขายอะไรเงี้ยโอ้คนบ้านเดียวกันช่วยกันช่วยกันเนี่ยเขาก็ได้เอาไปขายอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคีย์หนึ่งที่เราจะเอาไปขาย นะครับแล้วก็แต่ตัวบ้านเนี่ยมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะ